เฮ้ย เอาแล้ว มันแปลงร่างเป็นผมนะทุกคน หน้าตาเหมือนผมมากเลย งานเข้าแล้วทีเนี้ย หน้าเหมือนผมเด๊ะเลยนะทุกคนนะ แล้วแต่งตัวเหมือนกันด้วย
มึงจะไม่ลงมาช่วยมันเลยใช่ไหม
ผมต้องแอบก่อนนะ เดี๋ยวมันเห็นตัวผม เฮ้ย มันก็ยังกลัวมีดผมนะ ไอ้เจ้าตัวนี้เอาอีกแล้ว เมื่อกี้มันเล่นงานคนป่าไปนะ อุ้ย เดี๋ยวนี้มันร้ายกาจกว่าเดิมอีกนะ เดี๋ยวผมต้องถอยก่อนนะทุกคน เฮ้ย ตัวนี้มันอาละวาดใหญ่ละ ตัวนี้มันเริ่มอาละวาดใหญ่ละ เมื่อกี้มันกัดคอคนป่าเลยนะทุกคน มันกัดคอคนป่าที่ผมเจอเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย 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 มันโดดใส่เลย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวดินตกใส่เลย ไม่ได้เรื่องแล้ว ไม่ได้เรื่องแล้ว เฮ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเอามีดปักพื้นนะ เดี๋ยวผมจะท่องคาถาก่อน เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นไปบนห้างก่อนแล้วนะ ถ้าผมอยู่ข้างล่างนี้นานคาดว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นห้างละ ไปก่อนทุกคน ผมต้องรีบขึ้นห้างก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันการทุกคน อุ้ย ตอนนี้ผมไม่ทันเลย ผมไม่ทันแล้วนะทุกคน ผมไม่จุดไฟแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องรีบปีนขึ้นไปเลยนะ อันตรายแล้วทุกคน ไปแล้ว ต้องรีบขึ้นแล้ว โอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ย ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนห้างแล้วนะ ไม่น่าเชื่อว่าไอ้เจ้าตัวนั้นมันจะร้ายกาจขนาดนี้นะ เดี๋ยวนี้วิชามันแก่กล้ามากเลยนะ ไอ้เด็กคนป่าคนนั้นมันโดนเล่นงานไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่ามันเอามาหลอกล่อผมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนนะ อันนี้ผมก็อยู่บนห้างเรียบร้อยแล้ว น่าจะปลอดภัยแล้วนะ เพราะว่ามันก็มืดพอสมควรแล้วนะทุกคนนะ แต่ผมว่ามันต้องโผล่มาทุกคน เพราะว่ามันอาละวาดขนาดนี้ผมว่ามันโผล่มาแน่แหละ เดี๋ยวเราจะมาดูท่าทางของมันนะ ว่ามันจะออกฤทธิ์เดชอะไรให้ผมเห็นอีกนะ อันนี้ก็วิ่งเหนื่อยเลยนะทุกคนนะ วันนี้ก่อกองไฟไม่ทันแล้วนะทุกคน เรายังไม่ก่อกองไฟแล้ว เราจะมาเฝ้าดูว่ามันจะแสดงฤทธิ์เดชอะไรให้เราเห็นอีกนะ มาดูฝั่งนี้กันนะ ไม่เจอมันนะ น่าจะยังไม่ตามเรามานะทุกคน ผมว่ามันต้องมาอีกนะ ดูท่าทางแล้วมันตามมาแน่ มันไม่จบแค่นี้แน่ แต่ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว เราขึ้นมาบนห้างเรียบร้อยแล้ว ล่างยังไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้มันได้ยินเสียงเท้าคนเดินเลยวะ อยู่ตรงไหนวะ เอ้า เฮ้ยทุกคนเหมือนคนป่าที่ผมเจอนะ เหมือนคนป่าที่ผมเจอเมื่อกี้นี่เลยนะ มันยังรอดอยู่นะทุกคนมันยังมีชีวิตอยู่นะ ไม่ได้บอก นึกว่าโดนเล่นงานไปแล้วโชคดีนะยังรอดเนี่ย แต่ว่ามันตามผมมานะ แต่ถ้ามันปีนห้างขึ้นมาก็อันตรายอยู่นะ เฮ้ยมันทำอะไรวะ โอ้ย มันปีนต้นไม้วะ มันจะปีนไม่ได้มันวะ ผมว่ามันก็หนีสมิงเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่ามันโดนเล่นงานหนักอยู่นะ แต่ว่าข้างล่างไม่มีนะไม่มีอะไรตามมันมานะ ปลอดภัยแล้วนะ นึกว่าโดนเล่นงานไปละ โอเคทุกคน แต่ว่าเราก็ไว้ใจตัวนี้ก็ไม่ได้นะ ผมก็ไม่ไว้ใจหรอก เฮ้ย ไม่ใช่แบตจะหมด เฮ้ย มันอยู่ข้างบนนี้นะ ปีนต้นไม้ขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยนะ เฮ้ย อย่าเขย่าดิวะ เดี๋ยวก็หล่นลงไปก็หมดนี้ละ ตอนนี้ต้องเอาชีวิตรอดกันไว้ก่อนนะทุกคน ไม่ว่าจะคนป่าหรือตัวผมก็ต้องเอาชีวิตรอดจากไอ้ตัวนั้นก่อนนะ ดีนะไอ้สมิงนี่ไม่โผล่มาเลยนะ ไม่มีร่องรอย ไม่มีวี่แววจะมาเลยนะสมิงเนี่ย สงสัยไม่น่ามาแล้วนะทุกคน เฮ้ย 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 มันจะมีเสียงอะไรเดินมาอีกแล้ว ไหนวะ มาจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว มันมาอีกแล้ว เอาแล้ว งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วทุกคน มันเล่นงานไอ้คนป่านั่นแน่เลย เฮ้ย สงสารมันวะ เฮ้ย สงสารมันวะ เฮ้ย แต่มันเกาะต้นไม้แน่นอยู่นะ มันไม่น่าหล่นนะทุกคน เฮ้ย มันเฟี้ยง เฮ้ย มันเฟี้ยง มันเฟี้ยง อันตรายแล้วทุกคน งานเข้าแล้ว ไม่สงสารมันวะ ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ผมว่ามันเล่นงานจนได้แน่เลย แล้วมันเตี้ยด้วยนะ งานเข้าแล้ว เฮ้ย เกาะไว้ เกาะไว้ เฮ้ย เกาะไว้ เฮ้ย มันจะรู้เรื่องเหรอ ไปช่วยมันยังไงวะเนี่ย เอาแล้ว มันเอาต้นไม้ตีแล้วทีนี้ เฮ้ย ปีนขึ้นไปอีก มันจะฟังรู้เรื่องเหรอวะ โอ้โห ไอ้ตัวนี้มันแรงดีมากเลย ตัวนี้มันแรงเยอะจัด เฮ้ย เฮ้ย มันไปไหนวะ เฮ้ย ทุกคน เหมือนมันจะเอื้อมมาถึงแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย ไอ้คนป่านี่มันจะปลอดภัยเปล่าวะ เฮ้ย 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 เอาแล้ว เหมือนคนป่ามันจะทนไม่ไหวแล้วทุกคน เหมือนมันจะหล่นแล้วนะ มันจะหล่นจากต้นไม้ทุกคน เกาะไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เหมือนมันจะหล่นจากต้นไม้ทุกคน เหมือนมันจะเกาะไม่อยู่ เฮ้ย งานเข้าแล้วทุกคน ผมว่าเอาแล้ว อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เอามันไม่อยู่แล้วทีเนี้ย งานเข้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ล่นนะทุกคน มันล่นจนได้ เอาแล้วทุกคน เฮ้ย มันโดนกัดแล้ว จะลงไปช่วยไม่ได้เหรอวะ ทุกคน ผมก็ลงไปช่วยไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าผมขึ้นมาบนห้างแล้ว คือถ้าผมลงไปนี้ผมก็แย่เหมือนกันนะ งานเข้าแล้วทุกคน มันกัดคอไปแล้วนะ เฮ้ย มันกัดคนป่าไปแล้วทุกคน เฮ้ย โอ้โห น่าสงสารวะ เป็นเหยื่อมันจนได้นะทุกคนนะ ถ้าผมลงไปช่วยผมก็อันตรายนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นกลลวงของมันด้วยหรือเปล่านะทุกคนนะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นกลลวงหรือว่าจะเป็นคนป่าจริงๆนะทุกคนนะ แต่ว่าคนป่าเรียบร้อยมาแล้วนะ โดนมันเล่นงานจนได้ ผมว่าแล้วเกาะไม่อยู่แน่ เฮ้ย มันทำอะไรวะ เฮ้ย ทุกคน มันกินนะทุกคน เฮ้ย มันกินเลยนะ มันกินเนื้อนะ เฮ้ย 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 มันอุ้มไปแล้ว เฮ้ย ทุกคน มันอุ้มไปแล้ว อุ้มเข้าป่าไปเลยนะ นั่น มันเป็นกลลวงหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงวะเนี่ย เป็นคนจริงหรือเปล่าวะ น่าสงสารวะ เฮ้ย ถ้าเป็นเรื่องจริงนี้ผมนี่รู้สึกผิดมากเลยนะทุกคน ที่ไม่ได้ลงไปช่วยอะ แต่ถ้าลงไปช่วยแล้วถ้าเป็นกลลวงเหมือนครั้งที่แล้วคือ แย่เลยนะ เฮ้ย มันลากเข้าป่าไปแล้ว เงียบหายไปในป่าเลยนะ เฮ้ย เอาแล้ว มันแปลงร่างเป็นผมนะทุกคน หน้าตาเหมือนผมมากเลย งานเข้าแล้วทีเนี้ย หน้าเหมือนผมเด๊ะเลยนะทุกคนนะ แล้วแต่งตัวเหมือนกันด้วย
มึงจะไม่ลงมาช่วยมันเลยใช่ไหม
หน้าเหมือนผมเด๊ะเลยนะทุกคนนะ มันเก่งขึ้นมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
กูจ้องจะเล่นงานมึงอยู่ ลงมา
ท้าทายให้ผมลงไปนะทุกคน แต่รอบนี้ผมจะไม่หลงกลมันแล้วนะ แสดงว่ามันเอาเสื้อผมไปทำพิธีอะไรบางอย่างแน่เลยนะทุกคน
กูชอบมากเลย เนื้อคนเนี่ย ลงมา กูอยากเจอมึงมากเลย
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะทุกคน เจ้าเสือสมิงเนี่ยมันแปลงร่างเป็นผมนะทุกคนนะ
มึงลงมา
เฮ้ย เดี๋ยวนี้วิชามันไปไกลขนาดนี้แล้วนะ คือหน้าตามันเหมือนผมเด๊ะเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่บนห้างนะทุกคนนะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะแปลงร่างเป็นผมได้เหมือนมากเลยนะทุกคนนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้วิชามันเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ งงเลยนะทุกคน เฮ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูต่อกันเลยนะ
มึงจำได้ไหม กูเอาเสื้อมึงไป <laughs> กูเอาเสื้อมึงไปทำพิธี แปลงกายเป็นมึง เหมือนไหมล่ะ
จริงด้วยทุกคน มันเอาเสื้อผมไปทำพิธี งานเข้าแล้วทีเนี้ย
เหมือนไหม
ไม่คิดเลยนะ
<laughs> มึงเจอดีแน่
เฮ้ยจริงด้วยทุกคน รอบที่แล้วผมเอาเสื้อผม ไปล่อมันทุกคนนะ ทำเป็นหุ่นนะทุกคน แล้วมันก็เอาเสื้อผมไปนะ ผมก็ลืมคิดไปเลยว่ามันจะเอาไปทำพิธีแบบนี้นะ มันแปลงร่างเป็นตัวผมเหมือนเป๊ะเลยนะทุกคน เฮ้ย งานเข้าแล้วไง มันจะเอาไปทำอะไรได้อีกเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่า มันจะทำได้ขนาดนี้เลยนะทุกคนนะ เฮ้ย สวยแล้วทุกคน ผมก็ไม่คิดเลยนะว่ามันจะ เอาไปทำแบบนี้นะทุกคน งานเข้าแล้ว ทีนี้ผมคือ เริ่มกังวลแล้วนะทุกคนนะเรื่องเสื้อที่มันเอาไปด้วยนะ แล้วก็เรื่องที่มัน ปลอมตัวเป็นผมได้เหมือนเป๊ะมากเลยนะ เราจะทำไงดีวะเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวค่ำคืนนี้ผมก็ต้อง นอนอยู่ข้างบนนี้ก่อนนะทุกคนนะ ต้องลาทุกคนไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยหาทางเอาใหม่นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้และในค่ำคืนนี้เราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะทุกคน โอเคครับสวัสดีครับ